สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูเบญจมาภรณ์สำโรงลุน หรือครูใหม่ เราจะมาพบกันในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เรื่องการเขียนบันทึกประจำวัน ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์ในการเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อ หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านบันทึกประจำวันได้ ข้อ สอง นักเรียนสามารถเขียนบันทึกประจำวันได้ ข้อ สาม นักเรียนสามารถจำแนกเหตุการณ์ได้ และข้อ สี่ นักเรียนสามารถบอกประโยชน์ของการเขียนบันทึกประจำวันได้ค่ะ ข่ายของเนื้อหาหรือสิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนนะคะ นั่นก็คือมีความหมาย หลักการบันทึก และมารยาทในการเขียนบันทึกค่ะ เด็กๆทราบหรือไม่คะว่าการเขียนบันทึกประจำวันคืออะไร การเขียนบันทึกประจำวัน คือการเขียนบันทึกส่วนตัวเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน โดยภาษาของผู้บันทึก ซึ่งอาจจะแสดงความรู้สึกต่อเหตุการณ์นั้นๆค่ะ ต่อไปจะเป็นหลักการเขียนบันทึกประจำวันนะคะ ข้อที่ หนึ่ง เขียนวันเดือนปีที่เขียนบันทึกไว้ส่วนบนค่ะ สอง เขียนบันทึกด้วยภาษาของตนเอง สาม บันทึกเฉพาะสิ่งสำคัญ เช่น ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ และอย่างไร และข้อสุดท้ายข้อ สี่ ใช้ภาษาผู้พูดที่ง่าย ถ้อยคำสุภาพ และไพเราะค่ะ เมื่อเราเรียนรู้หลักการเขียนบันทึกประจำวันไปแล้ว ต่อมาเราจะมาเรียนรู้มารยาทในการเขียนบันทึกประจำวันกันค่ะ ข้อที่ หนึ่ง เขียนให้ถูกต้องตามหลักการเขียนบันทึกประจำวัน ข้อที่ สอง เขียนในสิ่งที่สร้างสรรค์ไม่สร้างความเสียหายให้แก่ผู้อื่น ข้อที่ สาม เขียนในสิ่งที่เป็นจริง มีประโยชน์ มีการค้นคว้าข้อมูลอย่างถูกต้อง ข้อที่ สี่ ใช้ภาษาสุภาพ เหมาะสมกับรูปแบบของการเขียน และข้อที่ ห้า เขียนด้วยลายมือที่สวยงาม เด็กๆได้เรียนเรื่องของหลักการเขียนและมารยาทในการเขียนไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาดูตัวอย่างการเขียนกันค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเรียนในชั้น ป.สาม พี่ใหญ่ของชั้นประถมต้น ปีหน้าเราก็จะเป็นน้องเล็กของชั้นประถมปลาย เพื่อนหลายคนเล่าว่า พวกเขาจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันตอนปิดเทอม ทำให้เรานึกถึงคำขวัญที่ว่า เที่ยวไทยครึกครื้น เศรษฐกิจไทยคึกคัก และเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ สำหรับเราแล้วไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือไปเที่ยวที่ไหน ขอเพียงมีพ่อแม่อยู่ใกล้ๆ ก็แสนสุขใจแล้ว เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ว่าสิ่งที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดู เป็นการเขียนบันทึกประจำวันแบบความเรียงค่ะ เรามาดูประโยชน์ของการเขียนบันทึกประจำวันกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อ หนึ่ง ทำให้จดจำช่วงเวลาที่สำคัญในชีวิตได้ ข้อ สอง ช่วยให้ได้เปรียบเทียบตัวเองในอดีตกับปัจจุบัน ข้อ สาม ได้พัฒนาทักษะทางด้านการเขียน ข้อ สี่ ได้เรียบเรียงระบบความคิดของตัวเอง และข้อ ห้า ได้ใช้สมาธิจดจ่อกับตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนบันทึกประจำวันจากคุณครูใหม่ไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ